สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันกับแนวทางนะคะ เลขล่างของแอดเนาะ15 งวดนะคะ ยังไม่หลุดตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นหลักหน่วยหลักสิบเลยนะคะ เรายึดฐานไว้เลยนะคะ ทุกคน อ่ะมาปะทะกันกับสูตรล้านนะคะ งวดนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นอะไรยังไงนะคะ แล้วก็แอดให้ชุดเต็มไปก่อนเลยนะคะ ชุดเต็มไปก่อนว่าถ้ามันจับคู่นะคะ แบบงวดก่อนนะคะ เพราะว่าสูตรล้านกับสูตรแอดปะทะกันแล้วมันจับคู่กันนะคะ อันนี้ก็ลืมคิดไปนะคะ มันจับคู่กันแอดก็เอาแต่ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวชนลองผิดลองถูกกันไปนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่องก่อนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ซื้อนะคะ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ FC ก็หาเลขล่างก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ไปหาหยิบจับรางวัลไว้นะคะแอดก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าแอดก็หาเช่นเดียวกัน <laughs> หาเช่นเดียวกันอยากถูกเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนแต่ว่า ความชอบกับสูตรนะคะ มันไม่ balance กันนะคะงวดก่อนนี่ก็ว้าฟันเม็ดเดียวเป็นยังไงล่ะเฮ้ยฟัน9มา6นะคะงวดนี้ถ้าสมมุติว่าแอดฟัน6นะคะ สงสัยจะมา9ค่ะ คือแต่อยากหัวเถอะค่ะ เอาวัดดวงวัดใจเนาะวัดดวงวัดใจเอามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราปะทะกันนะคะ เดี๋ยวเราจะปะทะกันแล้วนะคะ ทุกคน สูตรแอดนะคะ เป็นเลขเด่นนะคะ เด่นล่างเลยนะคะ หลักหน่วยหลักสิบเนาะมันก็มีอยู่แค่2หน่วยนะคะ ล่างนะคะ เท่านั้นนะคะ สูตรเดินดีเลยนะคะ ทุกคน15งวดติดมีสถิติให้ดูค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะนี่เด่นล่างแอดนะคะ มันชนกันอยู่ที่8901นะคะ8901มันมา0เนาะมันมา0นะคะ มันมา0ก็ถือว่า มันเด่นนะคะ89012ใช่ไหมแต่ว่า3สูตรนะคะ3สูตรมันมาปะทะกันแล้วนะคะ ล่างก็คือชนอยู่ที่8901นะคะ8901ก็ถือว่า โอ้ ชนกันในนี่อยู่ด้วยค่ะ ชนเยอะอยู่นะ8901นะคะแอดก็คิดว่ามันจะกอดคอกันมานะคะ ยังไงเลขมันก็ต้องมีตระกูลพวกนี้อยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่านะคะ เพียงแต่ว่าแอดไม่มี6เท่านั้นนะคะ ถ้าแอดมี6ก็เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเน้นด้วยนะคะ เพราะว่าแต้มแอดก็ได้แต้ม5 6 7นะคะ2สูตรชนกันนะคะ ได้5 6 7นะคะ ทุกคนแล้วก็เราตัดนะคะแล้วก็พยายามหานู่นหานี่มาตัดนะคะ งวดก่อนนี่ก็ นี่นะคะงวดนี้นะคะ ดูงวดนี้ก่อนเนาะนี่นะคะ อันนี้เป็นสถิตินะคะ3 4 5 6 7นะคะ เออ ให้ดูก่อนเนาะแต่ว่านี่นะคะแอดก็เอามาจับคู่นะคะ แต่ลืมนึกสูตรตัวเองกับสูตร ตัวเองกับสูตรร้านนะมาเห็นทีหลังแล้วนะคะ มาเห็นทีหลังหลังจากที่ลงคลิปพวกนี้ไปเสร็จแล้วนะคะ มาเห็นเกือบเกือบจะ โอ้กลาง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 วันแล้วเนาะ ของประมาณวันที่10วันที่8ที่9ก็แอดเห็นนะคะ แต่ว่าลงตัวนี้ไปแล้วนะคะ ก็กลัวมันหลายชุดนะคะ กลัวมันหลายชุดโอ้แต่ว่าแอดก็มั่นใจมากเลยนะคะ แต่ว่าโอ้เสียดายนะคะ ก็มองอยู่มองอยู่นะคะ ก็ ไม่เคยเข็ดเคยหลาบเคยจำนะคะ6กับ9นะคะ ก็เห็นอยู่ค่ะนี่ ก็เห็นอยู่ นี่นะคะ ตัดออกมานะคะ แต้มสองสูตรชนกันนะคะ แต้มสองสูตรชนกันนะคะ ถ้างวดก่อนมี6นะคะ60อย่างเงี้ย มันก็เข้าแต้มนะคะ เห็นไหมคะ แต้ม5 6 7 8 9นะคะ ที่แอดเอามาตัดล่างนะคะ5 6 7 8 9มันก็จะได้แค่นี้ใช่ไหมคะนี่ ก็อะไรตัดกันแล้วได้5ได้6ได้7ได้8ได้9แล้วพอดีนะคะจะมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ ทำได้พอดีก็5 6 7นะคะ มันชนกัน5 6 7นะคะแอดก็คัดออกมาอีกนะคะ อะไรที่5 6 7ชนกันแล้วบังเอิญนี่นะคะ โอ้ยมาเจอตัวชอบพอดีนะคะ มันก็จะได้8 7 8 8 9 7นะคะ8 9 9 8แล้วก็07ได้กันอยู่ได้อยู่แค่6คู่เองนะคะ คัดออกมาแล้วนะคะ แล้ว88ขึ้นบนค่ะทุกคน88ดันขึ้นบนเอามี88นะคะ เป็นถือว่าตัวเก่งตัวเน้นเลยนะคะ เป็นตัวเด่นเลยนะคะ นี่เห็นไหม88นะคะนี่เห็นไหมชนกัน8901นะคะ ชนกัน8901สูตรนี้ควบเลยนะคะ ควบบนล่างเลยนะคะ สูตรนี้นะ8นะคะนี่ตัวเจาะดันไปบนนะคะ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะนี่ก็คิดกันไว้อยู่นะคะแอดนี้แอดก็ติ๊กไว้นะคะ <laughs> เสียงเหนือไปแล้วอันนี้แอดก็ติ๊กไว้นะคะ ทุกคนว่าเป็น9นะคะ เห็นไหม99นะคะแอดเล็ง97กับ99ไว้นะคะ ทุกคน97กับ99มันออก88กับ60แอดไม่มี6นะคะ ถ้าตัวนี้มี6สักหน่อยก็จะไอ้นี่อยู่หรอกค่ะ แต่ก็มองเยอะ แต่ใจมันรักมันไม่ชอบนะ นี่นะคะ6คู่ โอ้ยแต่ถ้าเอา6คู่นี้ไปจัดนบนล่างนะคะ คิดว่าพอค่ะ นี่นะคะ มี8 8น้อง6คู่เองนะคะ ตัดออกมาแล้วนะคะ นี่ มีอยู่6คู่นะคะคุณเพิ่นเป็นเซียนขนาดนี้เพิ่นฟันเม็ดเดียวคุณดะ เออทำจนเละหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ ตัดแล้วตัดอีกตัดจนเละนะคะ FC จนบอกโอ้เจ้าเม็ดอีหยังเละตุ่มเปะอยู่ว่าสันเอาตัดหน้าตัดหลัง นี่แหละค่ะ ชุดที่เล็งไว้นะคะ เล็งไว้มันก็มีอยู่4-5ชุดนะคะ ที่ไปได้นะคะนี่88แอดเล็ง99มันมา88นะคะ ที่จริงก็00พวกนี้ก็สวยนะคะ แต่แต้มมันไม่ได้ไงคะแต้มมันไม่ได้ เออ มันก็ถือว่าตัด ออกมาเหลือแค่6คู่เองค่ะแอดก็เอ๊ะตัดได้น้อยดีเฮ้ยว่ะ เอออ่ะมากันดูกันนะคะงวดนี้ได้อะไรอะไรยังไงนะคะ นี่เนาะทุกคนเนาะ3 4 5 6 7นะคะ หลุดยากค่ะ หลักหน่วยหลักสิบนะคะ ก็ขอให้เดินต่อไปนะคะ FC ก็รอตัวนี้อยู่นะคะ ตัวเด่นนะคะ3 4 5 6 7นะคะ อันนี้คือไม่ระบุเจาะจงหลักนะคะ แต่ว่าตัวประกบยังไม่ได้ทำนะคะ อีสูตรชนนะคะ อีสูตรชนสูตรนี้ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้เทียบทำนะคะนี่ เอาชนของหลานให้ FC ดูก่อนนะคะ ชนของหลานเนาะ นี่นะคะ งวดก่อนนะคะ เทียบชนของหลานนะคะ โอ้ย9นะคะ เอามันชนกันที่9นะปกติมันชน3 4ตัวนะคะ ชน2ตัว3ตัวนะคะนี่ถ้าชน2ตัว3ตัวเนี่ยมันอยากจะแบบว่าเข้านะคะ เข้าล่างเข้าเป็นเด่นนะคะเผลอๆก็กอดกันมาเองเนาะแต่อันนี้นะคะ มันชนตัวเดียวเนาะแอดก็คิดว่ายังไงก็99ว่า ที่ไหนได้มันเป็น60นะคะ ลืมนึกไปนะคะ ว่าเห็นมันประกบกันทุกทีเลยนะคะ ลืมค่ะ หวย FC เพิ่นจับสังเกตเพิ่นก็ได้อยู่เด้จ้ะเขาก็ได้กัน แอดก็ลืมไม่มีใครทักเลยเฮ้ยก็ทักกันหลายท่านอยู่นะทักกันหลายท่านอยู่นะคะ แต่ว่าโอ้ยบ่ฟังค่ะบ่ฟังไผทั้งสิ้น อ้าวเชื่อมั่นในเจ้าของความมั่นใจสูงนะคะ นี่นะคะ เอามาเทียบชนนะคะ เอามาเทียบชนเนาะนี่นะคะ มันก็ประกบกันทุกงวดด้วยล่ะ เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่เคยทิ้งนะคะ นี่ก็85นะคะ เอาลืมคือพอเนาะ85 36นะคะ32นะคะ เนี่ยชนกันอยู่7-8งวดนะคะ มันก็ประกบคู่กันมานะคะ ทุกคนประกบคู่กันมานะคะเอาใหม่สันงวดนี้นะคะ เรางวดก่อนนี่งวดแรกเอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นนะคะบ่มีไผทักเลย งวดก่อนนะคะ งวดแรกสังเกตเห็นใช่ไหมคะของหลานนะคะ ของหลานงวดนี้ก็เป็น ไอ้นี่เนาะนี่นะคะ ให้ดูไปแล้วนะคะมาดูนะคะ ของแอดปะทะของหลานนะคะ ของแอดปะทะของหลานนี่นะคะ เด่นของแอดนะคะ นี่เด่นแอดนะคะ นี่15งวดนะคะ แคปเลยค่ะ15งวดนะคะ ยังไม่หลุดแคปตั้งแต่ตัวสถิติแล้วแอดชัดเจนไหมเนาะฝนตกนะคะ สัญญาณอาจจะไม่ดีนะคะ ปกติก็ขี้เหร่อยู่แล้วนะคะ เจอฝนตกเข้าไปอีกนะคะ ลมแรงมากน่ากลัวฟ้าน่ากลัวค่ะ ฟ้าน่ากลัวมากเลยนะคะ นี่นะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ สถิติเข้าแล้ว15งวดติดนะคะ เราใช้งานจริงนะคะ ทุกคนหลักหน่วยหลักสิบนะคะ3 4 5 6 7นะคะ หลักหน่วยหลักสิบสูตรของแอดนะคะ นี่เนาะเดี๋ยวตัวเทียบชนเราค่อยว่ากันนะคะ เอาเทียบชนกับสูตรล้านก่อนนะคะ อันนี้นะคะ ถ้ามันจะมาเหมือนงวดที่ถ้ามันจะประกบกันเองนะคะ ประกบกันเองนะคะ อันนี้ชน3ตัวทุกคนหลักหน่วยแล้วแน่นอนแล้วเนี่ยเลยนะคะ เอารอลุ้นกันนะคะ วันที่ 16 นี้นะคะ หลักหน่วยของเรานะคะ น่าจะเป็น 4 5 7 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเพราะว่าชน 3 ตัวได้ชน 1 ตัวยังไม่น่าลุ้นเนาะยังไม่โอเคนะคะ แต่อันนี้ชน 3 ตัวแอดว่าไม่น่าพลาดแล้วล่ะค่ะ ชน 3 ตัวนะคะ มาดูนะคะ เด่นของหลานนะคะเป็นสูตรวินของนางนะคะ ตัวเจาะตัวนี้ยังไม่ทันได้ให้เอาวินมาให้ FC เอาเนี่ยมันมีประโยชน์เนาะ45780 นะคะ 45780 นะคะ อันนี้คือของหลานนะคะ อันนี้คือเด่นล่างของแอดหลักหน่วยหลักสิบนะคะ ก็คือ 3 4 5 6 7 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 4 5 7 นะคะ 4 5 7 แอดปักหลักล่างเลยนะคะ หลักหน่วยนะคะ 4 5 7 นะคะ เรารอลุ้นกันนะคะว่ามันจะมาหลักหน่วยจริงๆไหมนะคะ 4 5 7 นะคะ แต่แอดงวดเฮ้ยงวดนี้มั่นใจหนักกว่างวดก่อนอีกได้บาทนี่ แต่ว่า4อะไรล่ะ5อะไรล่ะ7อะไรล่ะคะ มาดูกันนะคะ ถ้ามันจะมาเหมือนงวดก่อนนะคะ ถ้ามันจะเอาของหลานกับของแอดประกบกันนะคะ เอาของหลานกับของแอดประกบกันเนาะแอดก็นี่เลยนะคะ ให้ชุดเต็ม FC เลยนะคะ แทนที่จะเขียนของตัวเองก่อนเลย ถึงจะเป็นหลักหน่วยหลักสิบก็ตามนะคะแอดเห็นมันเข้า7 8งวดเลยนะคะ ที่เราเห็นใช่ไหมมันประกบกัน8งวดนะคะ มันก็เข้า8งวดเลยนะคะแอดเอาเทียบ แต่ว่ายังไม่ได้ทำสถิติให้ดูนะคะสำหรับสถิติเทียบชนนะคะ งวดก่อนก็ทำสมุดเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วนะคะเอานี่นะคะ ชุดเต็มนะคะตำไทยนะคะล่างนะคะของแอดนะคะปะทะกับของหลานนะคะ เอาของหลานตั้งเป็นหลักหน่วย เอาของแอด หลานมันต้องตั้งเป็นหลักหน่วยอยู่แล้วเนาะเพราะเดินหน่วยนะคะเอานี่แอดก็ตะนี่นะคะ 4 5 7 8 0นะคะ ชนกันอยู่ที่ 4 5 7นะคะ 4 5 7 8 0นะคะ 4 5 7 8 0นะคะประกบคู่เลยนะคะ 3 4 5 6 7 ประกบ 4 5 7 8 0นะคะ ไหนๆมันก็ได้เขียนแล้วนะคะ ก็เลยจะได้นะคะ 3 4 3 5 3 7 3 8 3 0นะคะทุกคน 4 4 4 5 4 7 4 8 4 0นะคะ 5 4 5 5 5 7 5 8 5 0นะคะ 6 4 6 5 6 7 6 8 6 0นะคะ 7 4 7 5 7 7 7 8แล้วก็70นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเหมือน8งวดที่ผ่านมาเลขไม่หนีจากนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตรงๆด้วยนะคะ เพราะเราปักหลักแล้วนะคะ ให้เน้นไปที่4 5 7นะคะ เน้นไปที่4 5 7ก็เยอะซะเหลือเกินนะคะ เรายังไม่ได้ตัดดับนะคะ ยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ ให้ FC ดูชุดเต็มนะคะ ตอนนี้นะคะตัวที่ไม่เข้าพวกก็คือ38แล้วก็30นะคะ38แล้วก็30ถ้าให้แอดตัดนะคะแอดก็จะตัด38แล้วก็30ทิ้งนะคะ ก็จะเหลือเท่านี้เนาะเพราะมันอ้าว6ไม่ได้สินะคะ เอา6ก็ไม่ได้เนาะ4 5 7นะคะ4 5 7ใช่ไหมคะ 457เนาะ 457นะคะ 6นี่ไม่ได้นะคะ 68 60ไม่ได้ แอดลองเอาอันนี้ออกนะคะ ให้ดูชุดเต็มและแคปชุดเต็มนะคะ พอแคปชุดเต็มแล้วเดี๋ยวเอาปากกาแบบปากกาจางๆก่อนนะคะ รอบแรกนะคะ เรายังไม่เอาหมึกซึมนะคะลง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละกว่าเดิมนะคะ กว่าจะถึงวันออกนะคะ เฮ้ยแต่ว่าเราก็จะได้ตัวซื้อแล้วนะคะ อันนี้ก็น่าจะมีตัวชอบหลายๆท่านแล้วนะคะ อันนี้ก็450 457เนาะเราก็เอาตัว457ก่อนนะคะ แอดก็ ตีกรอบ457ไว้ก่อนนะคะ เอาปากกาไอ้นี่เขียนค่ะ ปากกาธรรมดาก่อนนะคะ เอามันคือซิกแซกแนวนี้ทีแท้ อู้บ้านสะเทือน ไหวแผ่นดินไหวบ่เฮ้ย ฟ้าร้องสะเทือนขนาดนี้เลยบ่ ห่วยแฮง แฮงตะย่านอยู่ บึมบัมบึมบัมบึมบัมอยู่จ้ะ457นะคะ457โหทุกคน อันนี้เราแค่ตีกรอบรอบแรกนะคะ เอาปากกาธรรมดาก่อนนะคะ เราจึงต้องมีคุยกันอีกหลายครั้งหลายครานะคะ โอ้เบิ้ลฉ่ำเลยนะคะ นี่จะเห็นชัดเจนหน่อยนะคะ ทุกคนเห็นชัดไหมนะคะ แอดก็เอาตัวชนนะคะ คือ457ใช่ไหมคะทุกคน ตัวชนนะคะ457นะคะ มันก็จะได้อันนี้ก็คือไม่ได้ไปด้วย เอ้า ได้สิ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปตะคืออยู่บ่เลย 4นะคะ โอ้457โอ้ย เอาหัวจักแล้ว ว่าสิบ่ทันลงปากกานี่ก็ให้มันชัดเจนไปโลดซั่นเอา จะแม่นอยากให้ลงคัก เอาก็ยังไงมันก็ต้องตัดออกอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันชนกันอยู่ที่457ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราค่อย หาตัวตัดกันอีกทีนะคะ เลขดงเลขดับก็ว่ากันไปนะคะทุกคน อันนี้เราเอาตัดแค่ตัวอันนี้ชนก่อนนะคะ ตัวชนนะคะก็คือเดี๋ยวแอดจะทำแต้มนะคะทำแต้มล่างเดี๋ยวต้องรอชุดนั้นก่อน เดี๋ยวทำให้ค่ะ เดี๋ยวทำให้นะคะทยอยทำให้โอ้ลาวพัฒนาก็จี้ตูดเลยนะคะ ก็จะเหลือนะคะ ก็จะเหลือเนาะ34 35 37นะคะ44 45 47นะคะ48 40นะคะ54 55 57 58 50นะคะ64 65 67 6 8 6 0นี่ไม่ได้เนาะก็จะเหลือ 6 4 6 5 6 7นะคะ 6 4 6 5 6 7นะคะ 7 4 7 5 7 7 7 8 7 0อันนี้คือเรายังไม่ได้ตัดดับตัดอะไรนะคะยังไม่ได้คัดนะคะอุ้ยบ้านแอดสะเทือนทุกคน โอ้ฟ้าร้องมันขนาดนี้เลยบ่หรือข่อยเวียนหัววะ เอานี่นะคะนี่ก็ตัดออกได้4คู่นะคะก็คือมันไม่มี4มี5มี7นะคะนี่ก็ตัดออกนะคะก็ตัดออก4คู่นะคะอันนี้ยังไม่ได้ตัดดับนะคะเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ เอา วิเคราะห์กันดูนะคะพอไปได้ไหมนะคะเหมือนจะไม่ติดดับของแอดเลยนะคะ ล่างเหมือนไม่ติดดับเลยนะคะนี่ไม่ติดดับของแอดเลยนะคะนี่ โอ้ดับข่อยบ่มีประโยชน์แล้วนี่ถ้าเอาของแอดกับของหลานมาชนกันนี่ ของแอดนี่15งวดยังไม่หลุดนะคะของหลานก็8งวดเนาะที่ถ้าเอามาปะทะกันแบบนี้ค่ะ ปะทะกันนะคะ หมามันหนีฟ้านะคะน่าสงสารมากทุกคน ฟ้าน่ากลัวมาก นี่เนาะจับคู่ให้เห็นเป็นรูปเป็นร่างโอ้ยว่าสิซื้อ97คือว่ามีเอ้า โอ้47แอดก็ไม่ชอบนะคะทุกคน ข่อยก็สิหาตัวตัดเอาเดี๋ยวเอาแต้มมาตัดนะคะนี่นะคะถ้ามันจะมาเหมือนงวดนี้นะคะทุกคนนี่ถ้ามันจะมาเหมือนงวดนี้นะคะนี่ชนกันเห็นไหมมันมา6006นะคะนี่ถ้าเอาของหลานตั้งใช่ไหมนี่ก็เอาของแอดมาประกบนะคะเอาของหลานตั้งของแอดมาประกบมันก็จะได้06นะคะก็จะได้06นะคะนี่เห็นไหมอันนี้ก็ชนกันก็85นะคะ85งวดนี้ก็36นะคะก็คือมันประกบคู่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะคะงวดนี้ก็คงอยู่ในชุดของแอดแล้วก็ของหลานนะคะอันนี้ก็คือย้อนให้ดูนะคะก็คืออยู่ในชุดของแอดแล้วก็ชุดของหลานนะคะแต่ว่าแอดก็จะทำสูตรเทียบของแอดด้วยนะคะสูตรของตัวเองด้วยนะคะจะเทียบดูเทียบชนแล้วก็จับคู่ดูนะคะ ปักหลักจะเป็นยังไงบ่ปักหลัก10นะคะปักหลัก10บ่ ว่าอยากจะลองอยู่ค่ะงวดก่อนนี่ ก็ถ้าลองทำ จะเข้าไหมเนาะหลัก10นะคะต้องลองดูก่อนนะคะปักหลักเนาะ เอานี่ละค่ะอ่ะแคปเลยค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เป็นแนวทางที่ดีนะคะเอาไปตัดกันเอาเด้อจ้ะถ้ามันจะมาในนี้นะคะเหมือน8งวดที่ผ่านมาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ457นะคะ457มาแล้วนี่ปักหลักเลยนี่457แม่นค่ะเฮ้ย แต่ว่ามันก็บ่ถือใจอีสวยจักกันหรอไป โอ้ย37นี่ไง47โอ้47จะมาอยู่บ่47จะมางวดนี้บ่ค่ะมันจะถึงเวลาแล้วบ่ค่ะ47นะคะออกยาก67นี่ไงโอ้67โอ้มีหลายคู่อยู่เด่น โอ้7447เลยนะคะกลับไปกลับมาเลยนะคะเอา X ไว้ก่อนแล้วเรา โอ้ยแอดว่ามาแท้ๆละค่ะงวดนี้ได้แล้วนะคะเราได้457แล้วนะคะเสื้อแอดเลียนมา นี่แหละ รอลุ้นนะคะ วันที่ 16 มันสิแม่นบ่ 457 นะคะ หลักหน่วยนะคะ ปักหลักแล้วนะคะ หลักหน่วยนะคะ นี่ 457 นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีหมานเฮงปังกันนะคะ สวัสดีค่ะ